นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแววมยุรานะคะ แววมยุรา ก็ตอนนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะ แววมยุราเป็นไม้เก่านะคะ ทรงใบจะงุ้มลงแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ กัดสีชมพูค่ะ ตอนเด็กๆเราจะเห็นได้ว่าพื้นเขาจะเป็นออกขาวเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ พื้นใบออกเปิดหรือว่าออกขาวเลยก็มีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจตอนนี้ยังมีต้นลูกแบ่งค่ะสำหรับแววมยุรา นี่ค่ะ อันนี้เป็นแววมยุรานะคะ ไซส์50 บาท เริ่มมีจุดแต้มมานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แววมยุรา เวลากัดสีชมพูนี่สวยมากนะคะ อันนี้เป็นเหลืองวันชนะนะคะในชมพูเส้นขาวนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทสำหรับเหลืองวันชนะ มีเม็ดแดงด้วยนะคะ บนพื้นใบเนี่ยค่ะ อันนี้คือซับทวีคูณนะคะ ตอนเด็กๆมักจะถูกมองข้ามนะคะ เพราะไม้ชนิดนี้เป็นไม้สีเขียวล้วนตอนเด็กเลยนะคะ แต่เวลาโตขึ้นนี่ค่ะซับทวีคูณนะคะ อันนี้จะเป็นบดินเดชานะคะ บดินเดชาก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่ง4 นิ้วต้นละ100 บาทนะคะสำหรับบดินเดชานะคะ แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้มหาชัยนะคะ มหาชัย ตอนนี้ก็จะมีแบ่ง4 นิ้วต้นละ100นะคะสำหรับมหาชัยเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ ยิ่งแก่ตัวเวลาป้ายเขาจะป้ายแจ่มนะคะ เจอบดินเดชาเลยนะคะ บดินเดชาอันนี้เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ สีเขาจะสวยมาแต่เด็กเลย ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับบดินเดชา โทนออกส้มๆหน่อยนะคะอันนี้เปิดด้วยนะคะนี่นะคะอันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ ต้นละ60นะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยสีสวยนะคะ เขาจะกัดสีออกส้มๆแดงๆนะคะ นิยมประกวดค่ะไม้ตัวนี้นะคะ ฟอร์มเขาสวย อันนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตับจังหวัดใบกลมค่ะ ให้ไปต้นละ90 บาทนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พวงซับนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาท พวงซับจะเป็นตระกูลลงท้ายด้วยซับนะคะ แล้วก็สีจะออกส้มๆเปิดเขียวนิดหน่อยนะคะ สีสวยให้ไปอยู่ที่80นะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ แล้วเวลาโตใบใหญ่ด้วยนะคะอันนี้พวงซับค่ะ อันนี้เป็นกาบพญานาคราชนะคะพญานาคราชเป็นไม้กาบทรงช่อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพญานาคราชค่ะ อันนี้อำนาจนะคะอำนาจให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับอำนาจนี่ทรงใบเขาจะแปลกนะคะ บางท่านก็เรียกหูยก บางท่านก็เรียกทรงใบหลังเต่านะคะอันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ หน้านี้ก็คือหน้าชมพูนะคะ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกหน้าแดงนะคะ ที่หน้าต้นฉบับเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะมณีล้อมเพชรค่ะ ชายชนนะคะชายชนต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะเขาจะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะชายชนอันนี้ก็จะเป็นพันดาวนะคะพันดาวต้นละ80 บาทนะคะเม็ดจุดๆแดงๆเริ่มขึ้นแล้วนะคะอันนี้นี่ค่ะพันดาวนะคะอันนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะไก่แก้วมาลายทองกัดหน้ามาแล้วค่ะให้ไปราคา100 บาทนะคะไก่แก้วมาลายทองนี่จะเป็นไม้ใบไทยนะคะใบใหญ่ๆนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้จะเป็นเทวาสุวรรณนะคะเทวาสุวรรณไม้ด่างนะคะให้ไป150 บาทนะคะสำหรับเทวาสุวรรณมีเม็ด2สีด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้พามาชมหลายวันแล้วนะคะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะอันนี้คือสีเลิกงามนะคะเดี๋ยวหนูจับใบที่กำลัง เปิดใหม่ก่อนนะคะนี่ค่ะสีเลิกงามที่หนูบอกค่ะตอนเด็กๆเราจะเห็นเขาเป็นเขียวด่างออกขาวๆนะคะแต่ว่าเวลาโตขึ้นนะคะเขาจะสามารถกัดเป็นแดงได้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะอันนี้ยังกัดไม่สุดนะคะเพราะว่าผ่าไปรอบนึงเขาก็เลยชะงักนะคะ อันนี้คือสีเลิกงามนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ชนิดนี้ก็คือเขาจะเป็นไม้ด่างด้วยไม้กัดสีด้วยนะคะ เดินไปเดินมาเจอสีเลิกงามอีกแล้วค่ะอันนี้คือแม่พันธุ์นะคะ สวยนะคะสีเลิกงามเนี่ยเวลากัด นี่นะคะตรงที่ด่างก็ด่างปกติเลยนะคะตรงที่กัดก็กัดสีเป็นสีแดงนะคะอันนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้มีแบ่ง4นิ้วต้นละ50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นตับเขื่อนนะคะมีไม่กี่ชนิดค่ะเขื่อนนะคะ นี่จะเป็นนางจามเทวีนะคะใบใหญ่ค่ะอันนี้จะมี4นิ้วเหมือนกันนะคะจะอยู่ที่50 บาทหนูไม่แน่ใจเหลือกี่ต้นนะคะ นี่นะคะแวะพาชมต้นแม่อันนี้หล่อน้ำอยู่ข้างกำแพงนะคะอันนี้มีพื้นที่น้อยนะคะก็เลย ได้แถวเดียวนะคะ นี่เนตรนารีนะคะเขียวด่างเหลืองต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเนตรนารีเนี่ยค่ะโทนสวยมากนะอันนี้ชมพูที่เบอร์1นะคะต้นละ70 บาทนะคะ นี่แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นลูกไม้นะคะใบเล็กๆนะคะ ผ่าออกทำจำนวนออกมาแล้วออกเปิดๆด้วยนะคะใครสนใจอันนั้นขอเป็นเบอร์2ละกันค่ะต้นละ60 บาทนะคะ สวยมากอันนี้จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะต้นละ100 บาทพื้นเข้มเม็ดชมพูค่ะสีเทพารักษ์นี่ค่ะอันนี้ใบไผ่นะคะจะเป็นโทนขาวนะคะถ้าจะไม่ผิดก็เป็นคู่ฝักกับใบยาวนี่แหละนะคะเขาจะเป็นโทนคล้ายๆกันเลยอันนี้ไผ่ขาวขออยู่ที่100 บาทค่ะ อันนี้ฮกหลงกับม่านนางพิมพ์ค่ะไม้โทนเดียวกันนะคะไม้สีชมพูกัดสีทั้งคู่แต่ทรงใบต่างกันนะคะใครสนใจคู่นี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ฮกหลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ม่านนางพิมพ์ไปด้วยค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ แพ็คคู่ค่ะ อันนี้ไก่ฮาวายนะคะ ต้นละ50นะคะ ก็จะเริ่มกัดหน้ามาแล้วค่ะ นี่จะเป็นหลวงปู่อำนะคะ สีเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้ให้ไป60 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นแววมยุรานะคะ ไซส์50 บาท เริ่มมีจุดแต้มมานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แววมายุรา เวลากัดสีชมพูนี่สวยมากนะคะ นางกิรินีเทวีนะคะ อันนี้ต้นละ35 บาทนะคะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้ป้ายสวยๆเลย ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับดารานพรัตน์ค่ะ อันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ชื่อจะยาวนิดหนึ่งนะคะ เตือนตาเตือนใจค่ะนี่จันฉายนะคะ จันฉายต้นละ50นะคะ ก็จะเป็นในชมพูขาวแล้วก็ขอบ ด้านนอกสุดนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ เทวาสุวรรณนะคะ เทวาสุวรรณอันนี้ไม้ป้ายนะคะ ให้ไป150 บาทนะคะ เทวาสุวรรณค่ะ หมอยอดเดชนะคะนี่ค่ะ ตอนเด็กเขาจะยังไม่ค่อยมีเม็ดแบบนี้นะคะ เวลาโตก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้นละ80 บาทค่ะ จังหวัดลำพูนนะคะ ใบกลมออกโทนขาวนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับจังหวัดลำพูนค่ะ อันนี้เป็นไซส์50นะคะ อันนี้กัญญาวัชระนะคะ ต้นละ100 บาทก็จะเป็นไม้ป้ายค่ะนี่นะคะ ป้ายชมพูนะคะ สวยมาก นะคะพญาพันวังนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะนี่ค่ะ อันนี้สบายนางฟ้านะคะ กระถางละ100 บาทเขาก็จะเริ่มชมพูมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่เต็มที่นะคะ ยังได้อีกนะคะ เพราะว่ายิ่งโตเขาจะยิ่งแจ่มขึ้นนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาท ชื่อว่าสบายนางฟ้าค่ะนี่ค่ะเดินมาเจอเรียกทรัพย์พอดีนะคะ ลงท้ายด้วยทรัพย์เหมือนกันเรียกทรัพย์ให้ไป80 บาทนะคะ เป็นตระกูลไม้ใบกลมค่ะ เวลาโตนะคะ เส้นใบเขาจะดำชัดเจนขึ้นอีกนะคะ กุมภกันนะคะนี่ค่ะ ไม้ใบยาวโทนแดงนะคะ อันนี้ให้ไป50 บาทนะคะสำหรับกุมภกันตับรามเกียรติ์ค่ะ นี่พัทยานะคะ ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับพัทยาเม็ดแดงเด่นเลยนะคะขุนศรีโคชคงนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา35 บาทนะคะ ขุนศรีโคชคงก็จะเป็นเขาเรียกไม้กระสีนะคะทรงใบยาวค่ะนะคะอันนี้คือทศกัณฐ์หน้าทองแบบไม่ด่างนะคะ หน้าตาตอนที่เขาไม่ด่างก็คือเขาจะไม่เปิดสีเหลืองมาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ประชานะคะ ประชาต้นละ80 บาท ไม้เก่าโทนชมพูเส้นใบขาวนะคะนี่ค่ะ ด่างเกยชัยนะคะอันนี้ไม้เปิดนะคะ ต้นละ70 บาทค่ะสำหรับด่างเกยชัยนะคะ ทรงใบออกแบบปลายเรียวแหลมด้วยนะคะอันนี้บัวหิมะนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับบัวหิมะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะ เนี่ยค่ะอันนี้คือเต็มฟอร์มเขาแล้วนะคะเขาจะมีความขาวนะคะใบกลมแล้วก็ฟอร์มไม่สูงด้วยฟอร์มเตี้ยนะคะอันนี้คือต้นแม่พันธุ์นะคะดูสิคะยังต้นไม่สูงเลยเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะเตี้ยสวยอันนี้นะคะเวลาโตจะกัดชมพูละเลื่อนะคะเขาจะเป็นขาวอมชมพูนะคะ นี่นะคะอันนี้ต้นแม่พันธุ์เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกค่ะนี่ค่ะอันนี้มีซับนะคะ60 บาทนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นไม้ตระกูลลงท้ายด้วยซับนะคะเขามีหลายชนิดมากๆเลยนะคะม่านนางพิมพ์นะคะต้นใหญ่กัดสีมากๆเลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะอันนี้ใบล่างเขานะคะเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเขียวมาก่อนนะคะอันนี้อยู่ที่60 บาทเท่านั้นค่ะม่านนางพิมพ์นี่ค่ะ อันนี้เป็นไตรภพนะคะไตรภพต้นละ60นะคะอันนี้ก็สีสวยค่ะออกน้ำตาลพื้นเปิดๆแล้วก็มีเม็ดจุดด้วยค่ะเทพอัสดงนะคะเทพอัสดงอันนี้ไม้โทนเขียวดำนะคะต้นละ50 บาทนะคะเทพอัสดง นี่พิษณุโลกนะคะพิษณุโลกอันนี้ให้ไป70 บาทนะคะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรอันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะอยู่ในตับจังหวัดค่ะสำหรับเมืองพิจิตรนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหรือว่าท่านใดสนใจลูกไม้ของพ่อเมื่อวาน มีถามเข้ามาเยอะสำหรับไซส์4 นิ้วนะคะก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะคะ4 นิ้วจะอยู่ที่200 บาทนะคะลูกไม้ของพ่อเขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะกันหาชาลีนะคะอันนี้ต้นละ70นะคะก็เวลาโตก็จะกัดแบบต้นแม่ที่หนูถ่ายให้ชมนะคะสำหรับกันหาชาลีต่อไปจะเป็นไม้โทนเข้มกันบ้างนะคะอันนี้ชื่อว่าตะวันชิงภพนะคะหูใบจะชิดเกยกันเลยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ70นะคะเวลาโตขึ้นก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะเป็นไม้โทนเข้มหรือโทนดำนั่นเองนะคะเวลาโตเขาก็จะเข้มจนเกือบดำเป็นน้ำตาลโทนเข้มเลยนะคะชื่อตะวันชิงภพนะคะไม้ชนิดนี้นาลีบูรพานะคะไม้ป้ายสวยๆเลยป้ายชมพูนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับนาลีบูรพาค่ะม่วงมหาการนะคะอันนี้จะเป็นไซส์4 นิ้วนะคะหน้าเขามาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ90นะคะสำหรับม่วงมหาการค่ะ เมืองนครชุมนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะมีเม็ดจุดแดงขึ้นมาด้วยนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเมืองนครชุมนะคะ อันนี้ไก่รัศมีนะคะอันนี้ให้ไป250 บาทนะคะสำหรับไก่รัศมีอันนี้น่าแจ่มมากนะคะวันพฤหัสบดีนะคะอันนี้ใบกลมค่ะให้ไปต้นละ120 บาทนะคะสำหรับวันพฤหัสบดีก็จะเป็นตับวันนะคะอันนี้จังหวัดสงขลานะคะต้นละ70 บาทนะคะเป็นตับจังหวัดแล้วก็ใบกลมนะคะจังหวัดสงขลาอันนี้หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงให้ไปต้นละ80 บาทนะคะหนุมานเชิญธงเป็นตับรามเกียรติ์ค่ะอันนี้ทองพันช่างนะคะ สีอาจจะซีดไปนิดนึงนะคะอันนี้ นี่มันเปิดฝุ่นนะคะ ขุมทองนะคะขุมทองอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับขุมทองเม็ดเขาจะแดงใหญ่นะคะนี้ชมพูทวีปนะคะไซส์นี้ให้ไป50 บาทนะคะชมพูทวีปอยู่ตับพุทธประวัตินะคะไม้ป้ายค่ะตับเดียวกับฤาษีโกธัญญะนะคะนี้สุชาดานะคะตับเดียวกันเลยพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูเป็นไม้โทนเข้มนะคะ นี่ค่ะเดินมาเจออีกหนึ่งหมอนะคะอันนี้หมอจินดานะคะหมอจินดากัดชมพูนะคะอันนี้จะเป็นไม้กัดสีค่ะกัดชมพูล้วนทั้งใบเลยนะคะหมอจินดาบางท่านก็จะบอกใบคล้ายๆรูปหัวใจนะคะเขาไม่ใช่ใบกลมนะคะแต่ว่าใบจะป้อมๆหน่อยนะคะ หมอจินดาค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นพิษณุโลกนะคะพิษณุโลกอันนู้นติดสแลนไปแล้วค่ะอันนี้นะคะพิษณุโลกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะมาขยับแล้วก็ถ่ายให้ชมใหม่นะคะพิษณุโลกนี่นะคะให้ดูกันชัดๆค่ะ อันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์นี่ เวลากัดสีชมพูแล้วใบมันจะผิวสวยแต่ละใบทรงไม่เหมือนกันเหมือนลายกระหนกเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นสบายนางฟ้านะคะเดี๋ยวขอแหวกนิดนึงนะคะ สบายนางฟ้าอันนี้จะมี4 นิ้วแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ นี่สบายนางฟ้าเวลาโตจะกัดประมาณนี้เลยกัดเต็มที่นะคะเขาจะชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะสบายนางฟ้า อันนี้จะเป็นแก้วโกเมนนะคะแก้วโกเมนตอนนี้ก็จะมี4 นิ้วแบ่งอยู่ที่70 บาทนะคะแก้วโกเมนก็จะเป็นไม้เก่าใบค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่อันนี้ก็สวยค่ะไม้เข้มนะคะแต่ตอนนี้หนูจะยังไม่มีแบ่งนะคะนี่ ใหญ่มากเลยหนามากเลยใบนะคะ หนุมานออกศึกนะคะโทนแดงค่ะแดงแล้วก็กัดจุดขาวนะคะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับหนุมานออกศึกทรงใบเขาจะเหมือนอมพระพาเลยนะคะแต่ว่าหนุมานออกศึกเนี่ยเขาจะสีแดงอมพระพาจะสีชมพูนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะอันนี้คือพระนางสุจิตานะคะค่ะพระนางสุจิตาก็จะมีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะสีสวยมากนะคะแล้วก็เป็นทรงใบยาวกัดสีส้มอมชมพูนะคะสีสวยเนี่ยค่ะ ลายใบก็สวยนะคะอันนี้ต้นละ100ค่ะพระนางสุจิตตาสีนะคะด่างลายหินอ่อนสวยมากนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทมีแบ่ง1ต้นค่ะ นี่ริมขอบฟ้านะคะริมขอบฟ้าก็จะป้ายริมริมค่ะใครสนใจนะคะให้ไปต้นละ80 บาทนะคะริมขอบฟ้านี่กัดหน้าข้างในแดงมาอีกนะคะนี่ค่ะต้นละ80ค่ะสุดปรารถนานะคะต้นละ50 บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้กัดจุดนะคะอันนี้ใบไผ่นะคะเป็นไผ่ชมพูเปิดๆนะคะโทนหวานๆให้ไปต้นละ35ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้พัทยานะคะเวลาโตขึ้นใบใหญ่มากเลยนะคะอันนี้นี่ค่ะ อันนี้รามาศูนย์นะคะรามาศูนย์ให้ไป80 บาทนะคะเขาจะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะเป็นไม้กัดสีทรงใบยาวค่ะม้าเฉียวนะคะอันนี้ใบผิวๆเลยต้นละ50 บาทนะคะม้าเฉียวก็จะเป็น กัดลายแดงๆนะคะอันนี้เพิ่งเริ่มกัดนะคะใบเขาจะผิวมาแต่เด็กเลยนะคะทำพุ่มทำกอสวยค่ะนี้สาวนครหลวงนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะสาวนครหลวงจะเป็นพื้นชมพูแล้วก็เวลาโตกระดูกจะชัดขึ้นนะคะอันนี้ชื่อสาวนครหลวงค่ะอันนี้จะเป็นปีกหงนะคะปีกหงก็ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนกันนะคะเขาเป็นประเภทไม้กัดสีนะคะอันนี้เริ่มกัดมาแล้วค่ะต้นละ100 บาทนะคะสำหรับปีกหงค่ะต้นละ100อันนี้จะเป็นหมอจินดานะคะต้นละ60นะคะหมอจินดานี่เวลาโตกัดชมพูนะคะหูใบชิดนะคะใบป้อมๆนะคะสวยมากอันนี้ให้ไป60 บาทค่ะอันนี้บอนเก่านะคะไม่มีชื่อนะคะเม็ดจะทีๆเลยนะคะต้นละ35 บาทค่ะอันนี้เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อนะคะ นี่ค่ะเม็ดนี่ถี่มากกระจายทั่วใบเลยนะคะไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามกระถางละ35 บาทหน้าเขากัดมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าด้วยนะคะตับไก่ค่ะไก่ตัวงาม35 บาทอันนี้มนเทียนทองนะคะมนเทียนทองให้ไป90 บาทนะคะเป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ นี่ค่ะกัดออกสีส้มๆแดงๆนะคะเวลากัดเต็มสวยมากนะคะอันนี้นี่เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา90 บาทนะคะเพชรเจ็ดสีอันนี้เป็นแบบด่างนะคะก็ด่างด้วยแล้วก็เวลาโตเขาก็จะมีจุดแดงๆกระจายทั่วใบเลยนี่ค่ะอันนี้จะเป็นกาคาบพริกนะคะต้นนี้เป็นไม้หน่อด้วยนะคะให้ไปอยู่ที่350 บาทนะคะไซส์นี้เหลือต้นเดียวนะคะกาคาบพริกไม้หน่อ350ค่ะ อันนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะสีจะออกส้มๆแดงๆนะคะไม้ฟอร์มเตี้ยอันนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ โทนจะออกไปทางชมพูนะคะ ให้ไปต้นละ70 บาทค่ะนี่นะคะ น่าจะออกเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์ไม้โทนเหลืองนะคะอันนี้โฉมปานนะคะโฉมปานนี่ค่ะ ที่หนูบอกว่าโตเขาจะมีชมพูละเลือนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นพื้นใบขาวมีจุดแดงมานะคะ ตอนนี้ก็จะมี4นิ้วแบ่งอยู่ที่60 บาทนะคะ เป็นไซส์4นิ้วใส่มี2ต้นในกระถางด้วยนะคะ ใครเอาไปทำฟอร์มกอก็ได้ค่ะสวย ชื่อว่าโฉมปานนะคะโฉมปานค่ะ วิรัญญานะคะอันนี้เป็นไม้กาบนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับกาบวิรัญญาค่ะ อันนี้จะเป็นภูพิงนะคะภูพิงต้นละ50นะคะ ก็จะเป็นไม้โทนหวานๆชมพูชมพูนะคะภูพิงค่ะนี่จะเป็นมหาชัยนะคะ ป้ายแดงนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ มหาชัยป้ายสวยๆเลยนะคะ อันนี้ นี่เป็นโปรแพ็คคู่นะคะ นางสวาหากับนาคราชค่ะ นาคราชเป็นไม้โทนแดง นางสวาหะเป็นไม้กัดสีนะคะ โทนชมพูอมม่วงนะคะ คู่นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา139 รวมส่งนะคะ139 บาท มีปลายทางนะคะ ใครสนใจสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 คู่นี้ให้ไป139 บาทส่งฟรีปลายทางได้นะคะ สามารถโทรติดต่อได้ค่ะ นี่นะคะ โปรพิเศษ แพ็คคู่ 139 รวมส่งค่ะ อันนี้จะเป็นลายสือไทยนะคะ ลายสือไทย อันนี้เม็ดเยอะค่ะ เม็ดถี่เลยนะคะ อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะสำหรับลายสือไทยนะคะ เทพธิดานะคะ อันนี้ก้านจะออกแดงละเลือด้วย ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเทพธิดาค่ะ กัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ ใบแข็งก้านแข็งค่ะ อันนี้จะเป็นนาคราชนะคะ นาคราชให้ไปอยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะสำหรับนาคราช อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ โทนแดงค่ะนี่ค่ะอันนู้นเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาว แล้วก็อันนี้จะเป็นพันดาวนะคะ ทั้งเจ้าสาวและพันดาวตอนนี้มีต้นลูกแบ่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ พันดาวจะอยู่ที่80นะคะ เจ้าสาวจะอยู่ที่90 บาทนะคะ นี่ค่ะ พันดาวยิ่งโตยิ่งเม็ดเยอะนะคะ ถี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกัดพื้นออกชมพูด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณีเวลากัดนะคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็ใบเขาหนานะคะ นี่ เพชรมณีนะคะ ใครสนใจก็ตอนนี้มี4นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นม้าแก้วนะคะม้าแก้วให้ไปอยู่ที่ต้นนี้เอาไป80 บาทเท่านั้นค่ะม้าแก้วจะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ นี่หน้านี้หน้าสวยด้วยอันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มเขาก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะ นี่ค่ะเม็ดสีสวยนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแจ่มขึ้นอีกนะคะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์เนี่ยเขาเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้ได้ดีมากนะคะ ขนาดอันนี้ใบแข็งก้านแข็งมาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะไก่สวรรค์กัดหน้ามาแล้วค่ะอันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับธาตุบางแก้วค่ะอันนี้ซับราชานะคะไม้แดงกระดูกดำนะคะสีสวยซับราชาให้ไปกระถางละ200 บาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่าชื่อว่ามหาราชนะคะการจะแดงด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับมหาราชค่ะป้ายสวย อันนี้ราหูอมจันทร์นะคะราหูอมจันทร์เวลากัดเต็มๆนะคะเม็ดขึ้นเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะโทนจะสว่างขึ้นมาเลยนะคะจากที่ตอนเด็กอ่ะสีจะเป็นสีมืดๆนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูเหมือนจะเห็นใบล่างแวบๆเนี่ยค่ะ จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะเป็นไม้กัดสีนั่นเองนะคะเวลาโตก็จะนี่เลยนะคะอันนี้คือราหูอมจันทร์นะคะสวยมาก นี่ค่ะอันนี้ชมพูทวีปนะคะ อันนี้ค่อนข้างป้ายเยอะแล้วก็กัดสีไปแล้วด้วยนะคะต้นละ90 บาทนะคะสำหรับชมพูทวีปค่ะสวยมากเลย อันนี้เป็นมนกิตติยานะคะมนกิตติยาไม้ทรงใบยาวนะคะสีสวยสีแจ่มเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะมนกิตติยาค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะพอเม็ดชมพูขึ้นเนี่ยเขาก็จะพื้นแจ่มขึ้นมาเลยอันนี้เป็นดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนต้นละ60 บาทนะคะสำหรับดาบขุนแผนจะเป็นไม้ทรงใบยาวนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะเหลืองมณีรัตน์ให้ไป100 บาทนะคะเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงจุดๆค่ะนี่ค่ะไซส์4 นิ้วนะคะ อสงไขยนะคะอสงไขยอันนี้อยู่ที่100 บาทนะคะอสงไขยก็จะเป็นทั้งไม้ป้ายแล้วก็ไม้กัดสีเลยนะคะ นี่ค่ะอสงไขยกัดข้างในชมพูป้ายเขียวนะคะอันนี้เป็นลูกไม้หูยกนะคะสีตอนโตก็จะออกเข้มๆม่วงดำนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะอันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตีเป็นไม้ทรงใบยาวแล้วก็เปิดด่างมานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ชนิดนี้นะคะเทราปตีนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทองประกายแสดนะคะใครชอบสีแจ่มๆทนๆนะคะก็แนะนำเป็นชนิดนี้ได้นะคะอันนี้ก้านจะออกสีละเลือแดงมาด้วยนะคะให้ไปต้นละ50 บาทนะคะกัดสีเร็วนะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ ชินนะบัญชรนะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะเป็นไซส์กระถาง4 นิ้วหน้าม่วงนะคะหน้านี้นะคะอันนี้ขวัญดาวนะคะต้นละ70 บาทนะคะเป็นฟอร์มต้นเดี่ยวนะคะขวัญดาวนี้แม่ฟ้าหลวงนะคะกระถางละ200 บาทนะคะแม่ฟ้าหลวงไม้ด่างสวยนะคะอันนี้นี่ค่ะอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้พ่อเขาเติมดินให้นะคะเพราะว่าดินมันเริ่มหมดอายุก็จะเติมให้แบบนี้เลยอันนี้คือไม้ที่เลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้นะคะก็จะหล่อน้ำด้วยนะคะนี่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวมาชมด้านนี้ค่ะอันนี้กุมภกันนะคะกุมภกัน นี่กุมภกันใบยาวสีแดงนะคะตอนนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะเนี่ยค่ะหล่อน้ำประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ นี่เป็นไม้ใบยาวนะคะใครสนใจอันนี้จะมีแบ่ง150 บาทนะคะสำหรับบวรรัตนโกสินทร์นี่ค่ะโฉมปานนะคะโฉมปานเนี่ยค่ะดูทรงใบเขาจะเป็นออกรูปหยดน้ำหรือรูปใบโพประมาณนี้นะคะก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันอันนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะจะได้ต้นคู่ไปด้วยนะคะสำหรับโฉมป้าน60 บาทค่ะนี่ลาหูอมจันทร์นะคะต้นละ100 บาทนะคะตอนเด็กๆก็จะสีเข้มแบบนี้เลยเหมือนท้องฟ้าตอนกลางคืนอย่างที่หนูบอกนะคะพอกัดสีแล้วนะคะเขาก็จะมีเริ่มขาวขึ้นนะคะมีเม็ดขึ้นอย่างต้นแม่ที่ให้ชมนะคะอันนี้เป็นพระโมคคัลลานะนะคะต้นละ40 บาทนะคะสำหรับพระโมคคัลลานะสีเขาก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะอันนี้กัดแดงๆเป็นลายๆค่ะอันนี้พรมณีนะคะพรมณีสวยมากไม้เปิดนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเนี่ยค่ะเปิดสวยนะคะเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ต้นละ80นะคะอันนี้ยิ่งโตก็ยิ่งสวยค่ะเวลาโตขึ้นนะคะเม็ดจะแจ่มขึ้นอีกนะคะเมืองใหม่ค่ะใบกลมนะคะหนุมานหักด่านนะคะหักด่านจะกัดสีขาวนะคะ อันนี้เริ่มละเลื่อมาแล้วค่ะให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะสำหรับหนุมานหักด่านค่ะนี้เริ่มกัดสวยกันมาแล้วนะคะเท้าโกไสแต่เขากัดได้เต็มใบกว่านี้นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะสำหรับเท้าโกไสค่ะเป็นไม้กัดสีนะคะอันนี้ก็เป็นสักกะนิมิตนะคะต้นละ35 บาทนะคะสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตนี่เขาจะแผงมาจากมัคควานรังสรรค์นะคะอันนี้ค่ะหนูหยิบให้ชมนะคะหริพุนชัยให้ไปต้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะหริพุนชัยใบยาวแล้วก็โทนเนี่ยค่ะ แต่ว่าเวลาโตขึ้นนะคะเขาจะแบบมีกัดเหลือบๆอีกนะคะสีสวยค่ะให้ไปต้นละ50นะคะหริพุนชัยนี่เป็นลูกไม้นะคะมีอมส้มหัวใบนิดหน่อยนะคะใครสนใจลูกไม้ต้นนี้ขออยู่ที่150 บาทเป็นลูกไม้เหลืองนะคะ นี่ค่ะก็ น่าจะเริ่มเปิดหน้าส้มมานิดหน่อยด้วยนะคะเวลาโตขึ้น อันนี้พระลักษณ์หน้าทองนะคะ พอโตขึ้นเขาจะเป็นเหลืองอมส้มมาอีกนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับพระลักษณ์หน้าทองค่ะ สมชื่อเขาเลยนะคะเขาเป็นไม้โทนเหลืองค่ะ อันนี้จะเป็น อาทิตย์อุทัยนะคะ อาทิตย์อุทัยต้นละ100 บาทเขากัดสีมาแล้วด้วยนะคะ อาทิตย์อุทัยค่ะ อันนี้สีปาดนะคะ สังเกตสีปาดทรงใบยาวเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละ60 บาทนะคะสำหรับสีปาดนะคะ พอสีปาดโตนะคะ พื้นที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็จะกัดสีชมพูด้วยอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่มีความคล้ายกับโฉมปานเดี๋ยวหนูพาไปชมโฉมปานนะคะ จะเห็นความต่างเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะใบยาวนะคะอันนี้นินไอยรานะคะ หน้าเข้มๆเลย ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ นินไอยรา ก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ เวลาโตใบใหญ่นะคะ อันนี้ทองพันช่างนะคะ ทองพันช่าง ต้นละ80 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กระสีบอนเก่านะคะ ชื่อดีด้วยนะคะ ลายเขาจะออกแดงๆส้มๆ พื้นออกเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ทองพันช่างค่ะ นี่ค่ะ เจอสีป่าตอนโตพอดีเลยนะคะ ใบอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งผ่าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้สีปาดเนี่ยค่ะ เวลาพื้นโตขึ้นก็จะกัดออกชมพูนะคะ ทรงใบยาวค่ะ